สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะกระดูกขา กระดูกเท้า หรือแม้กระทั่งกระดูกข้อเท้าหัก อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกระดูกเท้า ข้อเท้า หรือขาหัก แล้วเมื่อกระดูกหักเกิดขึ้นแล้ว เราควรรักษาอย่างไรดี เพื่อที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเร็วที่สุด ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาคลายข้อสงสัยเหล่านี้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับ ส่วนใหญ่แล้วเมื่อกระดูกของเราหักนะครับ ทั้งในส่วนของกระดูกที่เป็นหน้าแข้งเอง ข้อเท้าเอง หรือว่าในกลุ่มของเท้าต่างๆนะครับ เมื่อกระดูกหักเกิดขึ้นจากทั้งอุบัติเหตุแล้วเกิดจากสิ่งต่างๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องการคือกลับมาใช้ได้อย่างชีวิตอย่างปกติอย่างเร็ว แต่กระบวนการที่ระหว่างต่างๆเนี่ยที่จะเกิดการซ่อมสร้างเพื่อให้เกิด การกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ หรือกลับไปเล่นกีฬาได้นั้นมีอะไรบ้างนะครับ แต่ละเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเนี่ย โดยหลักๆแล้วเนี่ยจะแบ่งออกเป็นระยะสองระยะใหญ่ๆ ก็คือระยะสร้างซ่อมสร้างใหม่เพื่อให้เกิดกระดูกขึ้นมาใหม่ หลังจากพอมีความแข็งแรงดีแล้วเนี่ยระยะอีกระยะหนึ่งก็คือระยะเจียหรือว่าระยะทำให้กระดูกนั้นกลับมา ทำให้รูปร่างคล้ายเดิม เหมือนเราโบกปูนนะครับ ช่วงแรกเราก็โบกปูนเพื่อให้ให้แข็งแรงก่อน หลังจากนั้นเราก็ฉาบหรือเจียเพื่อให้ กระดูกเรานั้นเรียบและเสมอ เพื่อให้เกิดการใช้งานได้คล้ายปกติ ถ้ากระดูกของเราแข็งแรงแต่มีตะปุ่มตะป่ำเนี่ยอาจจะไปเสียดสีกับเอ็นหรือตรงบริเวณที่เส้นเลือดหรือว่าเส้นประสาททำให้เกิดผังผืดทำให้การใช้งานได้อย่างไม่ปกตินะครับ ซึ่งก็เป็นสองระยะใหญ่ๆที่คือซ่อมสร้างและระยะเจียเพื่อให้เกิดการใช้งานได้คล้ายเดิมนะครับ หรือถ้าแบ่งใหญ่ๆเพื่อให้เข้าใจง่ายคือระยะสร้างก็คือสร้างขึ้นมาใหม่กับระยะสลายคือสลายให้เกิดความสวยงามคือเจียให้สวยนั่นเองนะครับ ซึ่งระยะสร้างเราจะแบ่งออกเป็นสามระยะใหญ่ๆนะครับ คือ ระยะแรกก็คือระยะที่มีพอเราหักกระดูกหักแล้วเนี่ย มีเลือดไปพอกเพื่อให้เกิดเขาเรียกว่าเป็นสะพานเชื่อมเล็กๆเพื่อให้เกิดลดการเคลื่อนไหว ระยะนี้เราเรียกว่า hematoma formation หรือ hematoma phase ร่างกายจะบอกเลยว่าร่างกายนี้มันเป็นการอักเสบเกิดขึ้นแล้วมีก้อนเลือดไปเชื่อมระหว่างจุดที่เกิดการบาดเจ็บเพื่อเกิดการกระตุ้นสร้างในระยะถัดๆไปนะครับ ระยะนี้ก็เรียกว่าจะมีอาการปวดบวมแดงร้อน เพื่อให้ร่างกายหยุดการขยับทำให้เกิดการซ่อมสร้างได้นั่นเองนะครับ ซึ่งระยะต่างๆเนี่ยในระยะสร้างจะมีสามอย่างก็คือมีก้อนเลือดไปเพื่อทำเป็นสะพาน และที่สองก็คือเป็นเขาเรียกว่า granulation tissue formation ก็คือเป็นระยะที่มี granulation หรือพังผืดอ่อนๆเนี่ยเป็นใยเพื่อไปเชื่อมให้เกิดสะพานเกิดขึ้นที่ตรงที่ที่เกิดการหักเกิดขึ้นนะครับ ระยะที่สามเขาเรียกว่า bony callus formation ก็คือเป็นกระดูกอ่อนๆ กระดูกพอกนะครับไปแทนตัวในกลุ่มของเนื้อเยื่อที่ไปเป็นสะพานเนี่ยก็คือจะเป็นกระดูกที่มีความแข็งแรงขึ้นไปพอกให้เกิดความแข็งแรง ส่วนระยะสุดท้ายเป็นระยะสลายก็คือระยะ bone formation เมื่อมีการพอกจนหนาตัวเกินไปแล้วเนี่ยครับ แล้วก็มีการเจียให้เข้ารูปเพื่อให้เกิดความปกติของตัวกระดูกที่เราจะไปใช้งานนะครับ ซึ่งหลักๆในการสร้างของกระดูกเนี่ย เราจะมีสองกระบวนการนะครับ กระบวนการแรกที่เรา เจอได้บ่อยๆ คือกระบวนการที่สร้างเป็นระบบแบบนี้ แต่ในอีกกระบวนการหนึ่งซึ่งเป็นการสร้างที่อยู่ในบริเวณข้อเนี่ย เช่นถ้าเราไปซ่อมสร้างในบริเวณข้อแล้วมีรอยตะปุ่มตะป่ำเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้ข้อของเรานั้นเสื่อมได้ ในกระบวนการสร้างอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า direct bone healing นะครับ ก็คือเป็นการสร้าง แบบไม่มีกระดูกพอก ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นการรักษาในพวกข้อคืออ่าไม่ให้มีเขาเรียกว่าไม่มีรอย step หรือไม่มีรอยแยกในกระดูกเลย เพื่อให้เกิดการซ่อมสร้างโดยตรง ในกลุ่มนี้ก็จะเหมาะกับในกลุ่มที่รักษาแบบข้อ ซึ่งอาจจะไม่ได้กล่าว ในเยอะมากในในหัวข้อนี้นะครับ ซึ่งการแบ่งว่าเราจะรักษาแบบ primary bone healing คืออยู่ในข้อ คือแบบไม่มีสร้างหินปูนเลยกับแบบ secondary healing คือแบบมีหินพอกหินกระดูกพอกบ้างเนี่ย มันอยู่ที่แรงยืดหยุ่นหรือเขาเรียกว่า stress strain mechanic strain นะครับ ก็คือมีความยืดหยุ่นของเชิง mechanic เนี่ยเท่าไหร่ ถ้าต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็น direct แบบโดยตรง แต่ถ้าเป็น สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นการซ่อมสร้างแบบที่เรากล่าวไปก็คือมีหินปูนพอกแล้วก็เจียทีหลังนะครับ ครับ คราวนี้ก็จะมาพูดถึงในกลุ่มที่เราเจอได้บ่อยๆ ก็คือที่เป็นแบบแรง stress strain ถึงประมาณ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราซ่อมสร้างทั่วไปในกระดูกหน้าแข้งหัก กระดูกข้อเท้าหักที่ไม่ใช่ตรงข้อข้อต่อนะครับ ซึ่งบริเวณในระยะแรกเขาเรียกว่า hematoma formation เนี่ยก็เป็นระยะที่เกิดขึ้นระยะแรกหลังจากกระดูกหักคือมีก้อนเลือดทำหน้าที่เป็นสะพานในการเชื่อมระหว่างในตัวของกระดูก ซึ่งในระยะนี้ก็จะมีเซลล์ประมาณหนึ่งที่ชื่อว่า mesenchymal stem cell ซึ่งไปพอกเพื่อให้เกิดการสร้างนะครับ ในระยะนี้เนี่ยในคนหนุ่มๆเราจะได้เปรียบเพราะว่ามีพวก factor ต่างๆ ที่เรียกว่า กลุ่มการอักเสบต่างๆเนี่ยเยอะกว่าคนอายุสูงอายุเนี่ยทำให้เกิดการซ่อมสร้างได้ง่าย อย่างเช่นใน tumor necrotic factor alpha หรือ ที เอ็น เอฟ alpha bone morphogenic protein หรือ บี เอ็ม พี อะไรเป็นตัวอย่าง ในระยะนี้เป็นระยะแรกเลยนะครับ ก็อยู่ในระยะทันทีหลังจากกระดูกหักเนี่ยจะรู้สึกปวดบวมแดงร้อน ในระยะนี้คือมีการใช้ตัวของตัว inflammatory phase เนี่ยเพื่อมากระตุ้นให้เกิดการซ่อมสร้างหรือเป็นก้อนเลือดเป็นสะพานเนี่ยระยะนี้เนี่ยคุณหมอเลยแนะนำว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยร่างกายเราให้เกิดกระบวนการนี้ เพื่อให้เกิดการลดการเคลื่อนไหว เพื่อจะได้เกิดการซ่อมสร้างได้ ถ้ากระดูกแยกห่างเกินไปเนี่ยอย่างที่บอกแรงในกลุ่มที่บอกว่าถ้ามันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มของ mechanical strain มากเกินไป หรือมีรอยแยกมากเกินไปเนี่ย กระดูกก็อาจจะไม่ติดได้นะครับ ซึ่งในระยะนี้คือเราเลยหลังจากกระดูกหักปุ๊บเนี่ยร่างกายเลยบอกให้หยุดการเคลื่อนไหวเลยเกิดการปวดบวมแดงร้อนขึ้น สิ่งที่ คุณหมอทำโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเพื่อลดการอักเสบเพิ่มเติมเนี่ย เราจะใช้ในกลุ่มของเฝือกทั้งเฝือกแข็งเฝือกอ่อน หรือ walker boot เพื่อลดการขยับหรือการเคลื่อนไหวต่างๆหรือในตอนนอนอาจจะใช้ night slab เพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวต่างๆเพื่อลดการอักเสบเพิ่มเติมและให้เกิดกระบวนการสร้างโดยที่ไม่มีการอักเสบที่มากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นได้ดีเนี่ยการหายก็จะหายได้เร็วนะครับเพราะว่านี่เข้าแค่ process แรกก็คือ process ที่หนึ่งก็คือ hematoma formation หรือมีระยะก้อนเลือดทำหน้าที่เป็นสะพานนะครับระยะนี้เราให้ความสนใจมากก็คือมันมีการอักเสบสูงต้องมีการใส่อุปกรณ์แล้วก็มีการประคบเย็นเพื่อให้เกิดการลดการอักเสบยกเท้าสูงเพื่อให้เกิดการลดบวมนะครับเพราะเป็นกระบวนการที่มีการอักเสบสูงแล้วก็ถ้าเกิดอักเสบสูงเกินไปเนี่ยร่างกายเราจะทนไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะกินเวลาประมาณช่วงแรกของการอักเสบนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราอักเสบรุนแรงขนาดไหนกระบวนการอักเสบจะไปต่อที่เท่าไหร่เช่นหกล้มก็จะต่างกับการที่รถชนรถชนกับ process นี้ก็จะมีที่มากกว่าการอักเสบจะต่อเนื่องนะครับซึ่งระยะนี้เลยจำเป็นเลยก็คือมี R I C E ก็คือ rest พักอาจจะใช้ตัวเฝือกอ่อนเฝือกแข็ง ankle lock เอ่อ walker boot night slab ต่างๆอยู่ที่ภาวะที่เป็นสองคือ ice คือ ice ice คือความเย็นประคบเย็นเพื่อลดการอักเสบได้อย่างรวดเร็วนะครับสามคือ C คือ compression คือมีการพัน กระชับเพื่อให้เกิดการลดการบวมสี่คือ E คือ elevation เพื่อให้สารน้ำนั้นกลับมาที่ส่วนกลางเพื่อลดการบวมเพิ่มเติมครับครับก็จบกระบวนการที่หนึ่งไปแล้วนะครับก็ ไปต่อที่กระบวนการที่สองนะครับกระบวนการที่สองคือชื่อว่า granulation tissue formation หรือเป็นระยะที่มี ระยะผังผืด ระยะเนื้อเยื่ออ่อนมาเชื่อมตรงกระดูกที่หักแทนตัวในตัวของตัวที่เป็นฟอร์มจากก้อนเลือดนะครับความแข็งแรงก็จะมากขึ้น ในกลุ่มนี้ก็จะมีในกลุ่มของสารที่เรียกว่า platelet and fibronectin นะครับก็พวกนี้จะเป็นในกลุ่มของมาช่วยกระตุ้นสร้างในกลุ่มของกลุ่มนี้อาจจะเป็นพวก platelet derived growth factor หรือ พี ดี จี เอฟ หรือว่า transforming growth factor beta หรือ ที จี เอฟ beta ที่ที่กล่าวมาเนี่ยเพราะว่าในกลุ่มนี้จะเป็นตัวกระตุ้น ทำให้เกิดการสร้างของในกลุ่มที่เรียกว่า ในกลุ่มไฟโบบลาสที่กระตุ้นให้พวกผังผืดหรือเนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยมาแทนในกลุ่มของก้อนเลือดเพื่อให้เกิดความแข็งแรงที่มากขึ้น แต่ความสำคัญอยู่ที่ตรงไหนรู้ไหมครับก็คือว่านอกจากความแข็งแรงที่ได้มากขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะได้ตามมาคือในสารกลุ่มนี้เราสร้างเนื้อเยื่อใช่ไหมครับสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยในการสร้างเนื้อเยื่อเลยก็คือเส้นเลือดครับเส้นเลือดไปที่ไหนการซ่อมสร้างก็เกิดขึ้นได้เสมอในระยะแรกเราใช้ก้อนเลือดเป็นตัวกระตุ้นขึ้นมาแต่ในระยะนี้เรามีสารต่างๆเพื่อกระตุ้นสร้างให้เส้นเลือดมาซ่อมสร้างบริเวณนี้ตรงจุดนี้จะเป็นจุดตัดที่บอกได้เลยว่ากระดูกของเราเนี่ยจะติดเร็วหรือจะติดช้า การที่ติดเร็วติดช้าเกิดจากการที่เส้นเลือดนั้นมาเลี้ยงตัวกลุ่มที่เกิดกระดูกหัก ในระยะที่สองนี้นะครับก็เป็นระยะที่อยู่ภายในสองสัปดาห์แรกหลังจากกระดูกหัก ความสำคัญเป็นตัวจุดตัดว่าเราจะหายเร็วหายช้าได้เลยนะครับ ความสำคัญคือว่าปัจจัยที่เราแก้ไขได้เลยเนี่ยก็คือในกลุ่มว่าเราไม่ควรใกล้คนที่สูบบุหรี่ หรือเราสูบบุหรี่อยู่เนี่ยมันก็อาจกระตุ้นทำให้เกิดการที่เลือดมาเลี้ยงบริเวณที่กระดูกหักนั้นน้อยลง ในกลุ่มของสองสัปดาห์แรกเนี่ยก็มีผลที่อาจจะทำให้การกระตุ้นสร้างของเส้นเลือดไปบริเวณที่เลือดมาเลี้ยงกระดูกหักของเราน้อยลง ความสำคัญในเชิงอื่นๆก็คือ ในกลุ่มที่ซ่อมสร้างอยู่นะครับ เรารู้ตัวว่าในกระดูกเท้าแต่ละส่วนเนี่ยเลือดมาเลี้ยงไม่เท่ากัน อย่างในกลุ่มของ กระดูกหักบริเวณเท้าชิ้นที่ห้าส่วนปลายเนี่ยมีเลือดมาเลี้ยงน้อยเนี่ยเราก็ต้องทนุถนอมเป็นพิเศษว่าถ้าเลือดมาเลี้ยงน้อยเนี่ยเราก็ควรป้องกันให้ดีงดสูบบุหรี่กินน้ำเพื่อซ่อมสร้างให้ดีกินอาหารพวกโปรตีนก็จะกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างได้เร็วขึ้น หรือในกลุ่มบางกลุ่มที่เกิดการหักแล้วติดได้ดีคือในกลุ่มที่เลือดมาเลี้ยงเยอะเนี่ยอาจจะเป็นในกลุ่มของข้อเท้าอ่าส่วนที่กระดูกเขาเรียกว่ากระดูกกระดูกสปองจี้หรือกระดูกฟองน้ำเยอะเช่นกระดูก ข้อเท้าส่วนปลายที่มีเลือดมาเลี้ยงเยอะเนี่ยโอกาสติดก็จะเร็วกว่านะครับในกลุ่มนี้ก็เช่นกันนะครับเหมือนเดิมคือนอกจากหลัก biology คือเลือดที่มาเลี้ยงแล้วเนี่ยหลัก mechanic ก็พลาดไม่ได้ก็คือ อ่าอย่างเช่นบอกว่าถ้าแรง mechanic หรือแรงที่มันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่กระดูกจะไม่ติดก็สูงดังนั้นการใส่เฝือกอ่อนเฝือกแข็ง Walker Boot Ankle Lock หรือว่า Night Slab ต่างๆเนี่ยยังคงจำเป็นอยู่นะครับเพราะกระดูกยังไม่ติดแล้วก็ ถ้าแรงกระชากที่มากเกินไปเนี่ยการติดของกระดูกก็จะไม่เกิดนะครับที่เลือดมาเลี้ยงไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะมันมีแรงเคลื่อนไหวที่มากไปสะพานที่เชื่อมไว้ก็ยังฉีกขาดอยู่นะครับระยะนี้ระยะสองคนไข้ก็เริ่มปวดน้อยลงเนื่องจากมีการเชื่อมของเนื้อเยื่ออ่อนที่มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการซ่อมสร้างที่ดีมากขึ้นก็จะปวดเริ่มปวดน้อยลงเพราะผ่านกระบวนการไประยะหนึ่งแล้วนะครับในระยะต่อไปนะครับก็เรียกว่าในระยะที่มีกระดูก พอกเพิ่มมากขึ้นหรือในระยะที่เรียกว่า bony callus formation ก็จะเปลี่ยนจากเนื้อเยื่ออ่อน มาเป็นเริ่มเป็นของแข็งคืออาจจะเป็นกระดูกที่สร้างขึ้นมาใหม่นั้นเริ่มมาพอกนะครับในระยะนี้ก็ระยะในการซ่อมสร้างเนี่ย ก็ตั้งแต่ระดับหลักอาทิตย์จนกระดูกติดนะครับหรือกระดูกอ่อนๆเริ่มพอกนะครับระยะนี้การปวดก็จะน้อยลงมากนะครับส่วนใหญ่ในผลเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการกระดูกติดช้าเร็วเนี่ยสารต่างๆในร่างกายอาจจะเป็นในกลุ่มของ บี เอ็ม พี หรือว่า Fibroblast Growth Factor ต่างๆในกลุ่มนี้ก็จะสลับสับเปลี่ยนเพื่อมาสร้างในกลุ่มของตัวกระดูกอ่อนเพื่อมาซ่อมสร้างตัวนี้นะครับซึ่งระยะนี้ก็คุณพอคุณหมอเริ่มเห็นเอ็กซเรย์หรือว่า คนไข้เองก็จะรู้สึกได้ว่าเริ่มปวดน้อยลงมากๆเนื่องจากมีเขาเรียกว่าการเชื่อมติดที่แน่นขึ้นนะครับระยะเวลาในการกระดูกซ่อมสร้างตัวนี้อาจจะใช้ระดับหลักเดือนหรือหลักปีอยู่ที่ว่า กระดูกจะเริ่มติดเมื่อไหร่นะครับในกระดูกแต่ละชิ้นนะครับซึ่งในระยะนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อคุณหมอมั่นใจว่ากระดูกเริ่มติดดีมากแล้วนะก็จะแนะนำถอดเฝือก แล้วก็เริ่มกายภาพได้ในบางรายที่ยังไม่มั่นใจอาจจะใช้ในกลุ่มที่ตัว support ที่น้อยลงมาในการประคองนะครับอย่างเช่นเราใส่เฝือกแข็งก็อาจจะเป็นเปลือกเฝือกอ่อน หรืออาจจะเฝือกอ่อนเพื่อปรับในการเดินอาจจะใช้เป็น walker boot ในกลุ่มของใส่เฝือกเท้าเนี่ยนิ้วโป้งเท้าหักเนี่ยเราอาจจะปรับจากเฝือกใหญ่มาเป็น นุ่มฟ้าล็อกนิ้วโป้ง หรืออาจจะเป็นนุ่มนิ้วโป้งเพื่อล็อกให้น้อยลงอีกอันนี้แล้วแต่กรณีว่าเป็นระดับไหนนะครับอย่างข้อเท้าหักอย่างใส่เฝือกหรือ walker boot ลงมาเนี่ยอาจจะเป็นตัว ankle lock เพื่อลดการขยับแต่ว่าขยับได้บางส่วนนะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บซ้ำซ้อนเพราะว่าในระยะนี้ที่สำคัญเลยก็คือหลังจากที่กระดูกเริ่มติดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องควรระวังคือในกลุ่มของเอ็นกล้ามเนื้อที่มันบาดเจ็บไปด้วยเนี่ยมันอาจจะบาดเจ็บซ้ำหรือว่ากระดูกที่ยังไม่แข็งแรงพอเนี่ยในช่วงแรกที่ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยอาจจะต้องเป็นอุปกรณ์ ที่ขยับได้มากขึ้นแต่ก็ล็อกได้ระดับหนึ่งเพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับอย่างเช่นในกระดูกส้นเท้าหักอาจจะเป็นเฝือกและปรับมาเป็นในกลุ่มของตัวนุ่มส้นเท้าเพื่อลดแรงกระแทกต่างๆเอ็นร้อยหวายอักเสบอาจจะปรับจากเฝือกมาเป็นตัวนุ่มร้อยหวายในกลุ่มของกระดูกข้อเท้าหักข้อเท้าอักเสบอาจจะเปรียบปรับจากเฝือกหรือว่ากระบูทมาเป็นตัวของ ankle lock อันนี้แล้วแต่กรณีในที่เกิดขึ้นนะครับในระยะสุดท้ายคือพอกระดูกติดดีแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า bone remodeling phase ก็คือพอเรากระดูกเราพอกแข็งแรงดีแล้วเนี่ยระยะต่อไปคือการเจีย ทำให้เกิดสภาพนั้นคล้ายเดิมแล้วเป็นอ่าเหมือนหรือง่ายๆเราเรียกว่าระยะฉาบให้กระดูกเรานั้นเนียนนะครับเพื่อไม่ไปเสียดสีกับเอ็น หรืออวัยวะสำคัญต่างๆระยะนี้ก็คือเกิดแล้วแต่ระดับหลักเดือนถึงระดับหลักปีหลังจากที่กระดูกติดแล้วนั่นเองนะครับในระยะนี้ก็จะมีในกลุ่มของสารต่างๆที่มาช่วยต่างๆเช่นในกลุ่มของ parathyroid hormone related peptide หรือ Indian hedgehog โปรตีนต่างๆที่มาช่วยกระตุ้นการสลายหรือเจียนะครับการอักเสบในระยะต่างๆในช่วงนี้แทบไม่มีแล้วนะครับก็เป็นจะเป็นเป็นการฟื้นฟูบำบัดต่างๆส่วนคราวนี้เราก็จะมารู้ว่าอะไรที่มีผลกับการที่ทำให้ กระดูกเราติดเร็วติดช้าแล้วทำให้เกิดการกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเร็วนะครับซึ่งก็เราก็จะแบ่งออกเป็นหลักๆคือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับในตัวของกระดูกหักเองกับปัจจัยโดยรวมของร่างกายนะครับปัจจัยแรกคือ เลือดที่มาเลี้ยงบริเวณที่กระดูกหักถ้าเป็นในกลุ่มของกระดูกที่มีเลือดมาเลี้ยงสูงเนี่ยอย่างเช่นในกลุ่มของกระดูกที่มีกระดูก ฟองน้ำสูงเนี่ยอย่างเช่นในกระดูกส่วนปลายของตัวข้อเท้าหรือในกลุ่มของกระดูกเข่าส่วนปลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ กระดูกก็จะกลับมารักษาหรือมีเลือดมาเลี้ยงได้เร็วก็จะหายได้เร็ว หรือในการผ่าตัดต่างๆเนี่ยการผ่าตัดที่กระตุ้นทำให้เกิดการเลือดมาเลี้ยงเพิ่มขึ้นอย่างเช่นในการมีการรีมหรือว่ามีการทำให้เกิดการเลือดมาเลี้ยงมากขึ้นในตรงของกระดูกที่เราไปซ่อมสร้างเนี่ยเลือดก็จะมาเลี้ยงได้มากขึ้นโอกาสการหายก็จะมากขึ้นนะครับในกลุ่มที่สองก็คือรูปแบบของกระดูกหักถ้าเป็นรูปแบบกระดูกหักที่มีการเคลื่อนไหวไม่เยอะเนี่ยออย่างที่ที่เราเคยบอกไปเรื่องแรงแรงกระทำต่างๆถ้ากระดูกหักแบบ มีความ stable หรือว่ามีความคงที่ได้สูงเนี่ย โอกาสที่กระดูกติดก็จะเร็วแต่ในในทางกลับกันถ้ากระดูกหักมีการไม่มั่นคงสูงเนี่ยหรือมีการเคลื่อนไหวได้สูงโอกาสติดก็จะช้าลงนะครับอีกกลุ่มที่เจอโดยตรงที่เกี่ยวกับปัจจัยโดยตรงด้านในเนี่ย ก็คือการติดเชื้อในกระดูกหักแบบเปิดเนี่ยแล้วมีโอกาสติดเชื้อมากกว่าเนี่ยโอกาสที่กระดูกจะติดได้เร็วเนี่ยหรือว่ากระดูกที่จะติดเนี่ยก็จะมีน้อยกว่าในกระดูกหักแบบไม่ติดเชื้อนะครับถ้ากระดูกหักแบบเปิดแล้วมีการติดเชื้อหรือกระดูกหักต่างๆเนี่ยแล้วมีการติดเชื้อเนี่ยโอกาสติดก็จะช้านะครับปัจจัยอีกอันนึงก็คือปัจจัยโดยรวมนะครับ ปัจจัยแรกคืออายุถ้าอายุสูงมากเนี่ยอายุเยอะเนี่ยโอกาสติดก็จะช้าเพราะว่ากระบวนการกระตุ้นซ่อมสร้างต่างๆก็จะน้อยกว่าคนที่อายุน้อยนี่เป็นเรื่องตรงตัวนะครับอันที่สองคือที่เจอในการศึกษาเลยเนี่ยก็คือคนที่มีน้ำหนักสูงในการศึกษาพบว่า เซลล์ในตัวกระตุ้นต่างๆเช่นในตัวกระตุ้นสร้างอย่างเช่นในกลุ่มของ อ่า F fibroblast growth factor หรือว่า ที จี เอฟ beta เนี่ยจะต่ำแต่ส่วนที่กระตุ้นในการสลายนะสูงคือในกลุ่มของตัว ที เอ็น เอฟ alpha เนี่ยจะสูงทำให้เกิดการซ่อมสร้างได้ช้าและโอกาสกระดูกติดก็จะช้ากว่าใน ในกลุ่มที่น้ำหนักน้อยอันนี้จะเป็นการทดลองในกลุ่มของสัตว์ทดลองก่อนนะครับปัจจัยโดยรวมอื่นเช่นโลหิตจางเนี่ยเมื่อเลือดมีผลเนี่ยโลหิตจางก็ทำให้เกิดการที่กระดูกหักติดช้าได้นะครับ หรือในกลุ่มต่างๆเช่นในกลุ่มของโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นในกลุ่มเบาหวานถ้าเป็นในกลุ่มของเบาหวานเนี่ยเซลล์ในร่างกายหรือการกระตุ้นต่างๆเนี่ยก็จะผิดเพี้ยนไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีผลกับการติดของกระดูกเช่นกันครับเช่นเดียวกับการใช้กลุ่มของสเตียรอยด์อยู่เป็นประจำก็ทำให้กระดูกนั้นมีความติดได้ช้าหรือว่าติดโอกาสติดน้อยกว่าปกติภาวะที่ขาดสารอาหารต่างๆที่เราเจอบ่อยๆก็คือในกลุ่มซ่อมสร้างโดยเฉพาะกระดูกหักเนี่ยก็คือในกลุ่มของวิตามินดี กับแคลเซียมหรือในบางคนที่เป็นโรคในกลุ่มของการดูดซึมต่างๆหรือเป็นในกลุ่มของโรคไต ที่มีต่อมพาราไทรอยด์ฮอร์โมนสูงเนี่ยการซ่อมสร้างก็จะช้ากว่าคนปกตินะครับ อีกอันนึงก็คือที่เราเจอได้บ่อยก็คือสูบบุหรี่ นิโคตินนะครับนิโคติน จะมีผลทำให้ เกิดการงดหรือว่าชะลอในการเอาเลือดไปเลี้ยงในบริเวณของตัวที่เกิดกระดูกหักทำให้กระดูกหักเหล่านั้นติดช้าหรือไม่โอกาสไม่ติดสูงได้นะครับก็จะขอสรุปนะครับว่าหลังจากเกิดกระดูกหักขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำในระยะแรกเลยก็คือ ป้องกันการปวดบวมแดงร้อนโดยการ อาร์ ไอ ซี อี ที่เคยได้กล่าวไปนะครับ การใส่อุปกรณ์ต้องใส่ให้เหมาะสมและทันทีเพื่อลดการขยับ ถ้าขยับสูงไปโอกาสก็จะติดช้าลง ก็เช่นอย่างเฝือกแข็ง เฝือกอ่อน อ่า walker boot ankle lock หรือในกลุ่มต่างๆนะครับ ในกลุ่มต่อไปก็คือการปฏิบัติตัวอาจจะต้องป้องกันในเรื่องของการสูบบุหรี่หรือคนสูบบุหรี่ข้างเคียงนะครับ การบริโภคในในคนที่เป็นโรคต่างๆ อย่างเช่นเบาหวานเนี่ยจะต้องดึงน้ำตาลลงให้ต่ำเพื่อให้กระดูกติดได้เร็วขึ้น ในกลุ่มของคนที่ที่มีน้ำหนักสูงเนี่ยแนะนำพยายามค่อยๆคุมน้ำหนัก จะได้ลดทำให้กระดูกหักที่เรามีนั้นหายได้เร็วขึ้นนะครับ ในกลุ่มของสารอาหารต่างๆที่ขาดอย่างเช่นในกลุ่มของแคลเซียมวิตามินดีในกลุ่มของใครที่คนไข้ที่ขาด ก็แนะนำให้เสริมหรือถามคุณหมอเจ้าของไข้นะครับว่าคุณหมออาจจะมีแนวทางในการรักษาแต่ละบุคคลที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ของคุณหมอแต่ละท่านนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะกระดูกหัก ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการซื้ออุปกรณ์เช่น Walker Boot Ankle Lock หรือ Achilles Lock นั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ แต่ถ้าหากท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าได้เลยครับนะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ